ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันไม่มีเธออย่างนี้ ฉันก็คงหลงทางกำลังใจหายไปทุกที ไม่มีใคร ไม่มีเลย ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันเริ่มเหน็บหนาว รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่าอบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง ถึงพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ใจฉันคงจะไม่อ้างว้าง รักที่ใจของเธอ คอยนำทางให้แสงสว่าง ให้เธอ เข้ามาในใจ
โบกมือโบกมือโบกมือ สวยค่ะสวยมาก พวกเราศิลปินค่ายทรูแฟนเชียแล้วก็ค่าย เอ แอม นะคะทุกคนมาด้วยใจที่จงรักภักดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
ครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตดี
กับวันนี้ครับคอนเสิร์ต Bike for Mom ครับก็ได้สิ้นสุดลงนะครับกับการมอบความสุขให้กับพี่ๆทหารทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับนะครับประชาชนทุกๆคนครับผม
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะผู้บัญชาการทหารบกค่ะ พลเอก พิสิทธิ์สิทธิสารนะคะประธานอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ Bike for Mom ค่ะขอบคุณสนามกีฬากองทัพบกนะคะขอบคุณกองกำลังจากทหารจากทุกหมู่ค่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับผมและสุดท้ายนี้ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยครับร่วมกันปั่นจักรยานนะครับเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom ครับแล้วก็รับเสด็จ ตามทางได้เลยนะครับในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าห้าแปด นี้ครับผมสุดท้ายนี้พวกเราศิลปินจากค่าย True Fantasia แล้วก็ค่าย i-am ครับคงต้องลากันแค่นี้ครับทิ้งท้ายวันนี้มีความสุขมากๆผมมีโอกาสได้พบกันครับผม
ร้องเพลงนี้พร้อมกันนะคะ ช่วยกันร้องดังๆ
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันนั้นเหน็บหนาว รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่าอบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ ฉันได้มาพบเธอ เธอคือความรักที่ยิ่งใหญ่ อบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ
ค่ะขอบขอบคุณศิลปินจาก เอ เอฟ Fantasia แล้วก็ค่าย I am ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะเคารพธงชาติพร้อมๆกัน สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะคะขอบคุณท่านประธานในวันนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกปรีชาจันทร์โอชาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ เราจะรอเพื่อเคารพธงชาติณสนามกีฬากองทัพบกแห่งนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะและสำหรับกิจกรรม พิเศษในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะขอบคุณท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลเอกปรีชา